ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่ 131
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กาว อาจจะพากย์แบบเร่อแรงบ้าง <laughs> ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ อย่ากด report นะครับ ขอบคุณมากครับ
เอ๊ะดูนั่นสินั่นมันองค์หญิงมิงคงแห่งราชวงศ์เซียนวูซวงไม่ใช่หรอ น่าจะเรียกว่านางฟ้ามากกว่านะช่างเป็นองค์หญิงที่งดงามซะจริงๆมิน่าล่ะนายน้อยกูช้างเกอถึงเต็มใจมารอนางแบบนี้ กูช้างเกอ นี่เจ้ารอข้าอยู่อย่างนั้นเหรอ เรื่องนั้นมันก็แน่อยู่แล้วไม่ใช่หรือไง ผู้คนที่อยู่ที่นี่ต่างสามารถเป็นพยานให้กับข้าได้นะ ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะองค์หญิงมิงคงนายน้อยกูช้างเกอกำลังรอท่านอยู่ขอรับ ท่านผู้อาวุโสหวังมิงคงของข้ายังต้องทดสอบอยู่อีกหรือไม่ เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วว่าไม่ต้องทดสอบ กูช้างเกอมาทำแบบนี้กับข้าต่อหน้าคนอื่นนี่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกหรือไงกัน นั่นตรงนั้นราชสีห์เก้าหัว ใช่แล้วล่ะนั่นมันจินซานจากวัดจินซานนี่นา จินซานที่เคยไปยังขุมนรกปีศาจสุสานนั่นนะเหรอเขาติด1 ใน 10อันดับหนึ่งด้วยนี่นา จริงเหรอไปขุมนรกปีศาจสุสานเนี่ยนะน่ากลัวชะมัด10อันดับแรกมีแต่สัตว์ประหลาดอะไรกันเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าจะได้เห็นนายน้อยกูช้างเกอกับจินซานพร้อมๆกันแบบนี้ แต่ว่านะยังไงก็เถอะสองคนนี้ไม่รู้ว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน ทักทายพี่จินซานยินดีที่ได้พบนะ ข้าจำได้ว่าในชาติก่อนคนคนนี้ได้ช่วยบุคคลคนหนึ่งจากการที่คนคนนั้นถูกสงสัยว่าเป็นผู้สืบทอดทักษะวิชามารดังนั้นเขาจึงถูกกูช้างเกอเกลียดชังเป็นอย่างมาก หลังจากการจลาจลในขุมนรกปีศาจสุสานเหมือนว่าเขาจะตกอยู่ในอันตรายด้วย จากนั้นมากูช้างเกอก็ได้ผนึกขุมนรกปีศาจสุสานและไม่มีข่าวคราวของจินซานอีกเลย อามิตาพุทธอาตมาก็ยินดีที่ได้พบกับนายน้อยกูช้างเกอเช่นกัน เหิม นี่มันหมายความว่าอย่างไรกัน หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าเสียมารยาท เจ้าตัวนี้มันมีชื่อว่าซานจริงมันไว้ต่อกลิ่นแห่งความดีและความชั่วเป็นอย่างมาก บางที อย่างนั้นเหรอ นี่มิงคง ช่วงนี้เจ้าไม่ได้ไปทำเรื่องไม่ดีอะไรมาใช่ไหม น้อยกูช้างเกอเจ้านั่นแหละที่ทำแต่เรื่องไม่ดี ท้ายที่สุดแล้วสัตว์ขี่ตัวนี้มันก็เป็นเพียงแค่พาหนะมันไม่ได้เข้าใจในกฎดังนั้นอย่าได้ใส่ใจไปเลยนะ ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอก ข้าได้ยินมาว่าเขาฟอซานนั้นลึกลับและทรงพลังเป็นอย่างมาก แต่ข้าก็ไม่เคยได้มีโอกาสไปขอคำแนะนำเลยสักครั้ง ถ้าอย่างนั้นวันนี้ ต้องขอรบกวนพี่จินซานชี้แนะหน่อยแล้ว เอ๊ะนายน้อยกูช้างเกอ นี่มันอะไรกันทำไมจู่ๆก็คิดจะสู้กับข้าล่ะ โอ้พระเจ้า2 ใน 10อันดับสูงสุดของสำนักกำลังประมือกันแล้ว เงียบซะเกะกะ กูช้างเกอร์ไหนเมื่อเจ้าได้กลับชาติมาเกิดใหม่แล้วเจ้าก็ควรจะลอบสังหารจิงซานอย่างลับๆสิ ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ข้าจะคิดมากไปเองจริงๆสินะ อีกด้านหนึ่งภายในสำนัก ฮะว่าอะไรนะกูช้างเกอกำลังประมือกับจินซานอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วขอรับท่านจือหยางเทียนจินทันทีที่จินซานมาถึงกูช้างเกอก็โจมตีเขาโดยตรงเลยขอรับ ไอ้เจ้าบ้านั่นกล้าที่จะกลั่นแกล้งคนอื่นและคิดจะต่อสู้กับพระสงฆ์เช่นนี้ข้าคิดว่าท่านเทียนจินควรจะไปจัดการนะขอรับ ข้าจะต้องรีบใช้โอกาสในครั้งนี้พิสูจน์ความจริงว่าข่าวลือนั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เอ๊ะท่านจือหยางเทียนจิน เร็วเข้าเร็วเข้าทุกคน10อันดับสูงสุดกำลังต่อสู้กันแล้วล่ะ ไปไปเร็วเข้ารีบไปกันเถอะ ตอนนี้ดูเหมือนผู้ชมจะมากันพร้อมแล้วนะพี่จินซานเชิญได้เลย ในเมื่อนายน้อยกูช้างเกอยืนการจะทำเช่นนี้ ถ้าเช่นนั้น ข้าก็ต้องขออนุญาตละ โอ้รูปแบบค่ายกลลับแห่งเขาฟอซานคาถาตรึงเซียน นั่นมันคาถาตรึงเซียนของเขาฟอซานนี่นาว่ากันว่าไม่มีใครที่ถูกโจมตีด้วยคาถานี้และจะสามารถหลบหนีไปไหนได้ ไม่จริงใช่ไหม นี่นายน้อยกูช้างเกอจะแพ้ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ ไม่ไม่ไม่ดูนั่นสิ ดูเหมือนว่ามันจะยังมีช่องโหว่อยู่นะ เอ๊ะ นี่มัน พรสวรรค์โมฆะ วิชาจักรจันทร์ทองคำลอกคราบ เฮ้อ กลายเป็นลูกประคำงั้นเหรอ นายน้อยช้างเกอระยะไกลขนาดนี้ข้าเกรงว่าอาวุธต่างๆของท่านจะใช้การไม่ได้นะสิใช่ไหม โว้ววิชาร่างแยกอรหันต์อย่างนั้นเหรอถือว่าเป็นความคิดที่ดีนี่นาแต่ว่าน่าเสียดาย โอ้โหระเบิดรุนแรงมากนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะมองอะไรไม่เห็นเลย นั่นมันดูเหมือนว่าวิชาร่างแยกอรหันต์ของท่านจินซานจะแพ้ไปเนาะแล้วนี่เขาสามารถทำยังไงกันเนี่ย ไม่จริงใช่ไหม เมื่อกี้นี่มัน พี่จิงซานถ้าหากว่าท่านยังไม่แสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของท่านออกมาแล้วก็ ท่านจะพ่ายแพ้เอานะ เขาใช้พลังแห่งการกลับชาติมาเกิด วินาทีนั้นที่ร่างแยกของข้าดูเหมือนจะถูกหยุดเวลาเอาไว้ชั่วขณะหนึ่งเขาได้ใช้ไปหลายสิบกระบวนท่าในการจัดการกับร่างแยกของข้า เมื่ออยู่ในระยะใกล้แล้วไม่ได้ผล ถ้าอย่างนั้นก็มีแต่ ต้องใช้ทักษะนี้แล้วเท่านั้น ออกมา พลังแห่งการกลับชาติมาเกิดเมื่อประกอบกับพลังการโจมตีของพยัคฆ์ขาวเกิงจินเทพกระบี่ก็สามารถสกัดกั้นเทพสังหารและพระพุทธเจ้าได้ อาตมาแพ้แล้ว จินซานคนนี้ไม่คู่ควรพอจะเป็นคู่ต่อสู้ของนายน้อยกูช้างเกอ ยอมแพ้แล้วงั้นเหรอ ฮะจินซานแพ้แล้วนี่มันรวดเร็วอะไรแบบนี้ นายน้อยกูช้างเกอเป็นคนที่แข็งแกร่งมากพวกเขาอยู่ใน10 อันดับทั้งคู่เลยนะแต่ว่ามีช่องว่างต่างกันขนาดนี้เชียว เจ้ากูช้างเกอนี่แข็งแกร่งและอันตรายเกินไปต่อให้ข้าลงมือก็ใช่ว่าจะสามารถชนะได้ ข้าคงต้องหาทางเตือนศิษย์น้องเซียนเอ๋อแล้ว เจ้ากูช้างเกอคนนี้เป็นคนที่แข็งแกร่งและมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมากแต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่สมเหตุสมผลที่เขาทำแบบนั้น นายน้อยช้างเกอนายน้อยช้างเกอนายน้อยช้างเกอแข็งแกร่งมากสุดยอดไปเลยนายน้อยช้างเกอเจ้าค่ะ จินซานนี่ช่างโชคไม่เดียวซะเลยนะเนี่ยดันกลายเป็นหมากให้ท่านได้สร้างอำนาจและชื่อเสียงเอาซะได้ ใครว่ากันล่ะเขาโชคดีต่างหาก สู้กับข้าและยังมีชีวิตรอดอยู่ได้นั่นก็นับว่าโชคดีแล้วไม่ใช่หรอ
ท่านสามารถสนับสนุนช่องค่าแปลค่ายาแก้เจ็บคอได้ในวันนี้เบอร์ donate 0826472778 ขอบคุณมากนะขอรับ